ในชนบทและในเมืองย่อมดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน ตามทรัพยากรสภาพแวดล้อม ในชนบทที่อยู่อาศัยไม่แออัด ปลูกด้วยวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น การใช้ที่ดินเพื่อการเพาะปลูก แต่อาจพบว่าที่อยู่อาศัยไม่แออัด แต่สภาพเศรษฐกิจที่มีจำนวนคนในครอบครัวจำนวนมากทำให้ต้องดิ้นรนไปทำงานในเมือง จึงมีการอพยพถิ่นทั้งถาวรและชั่วคราว โดยไปอยู่กับคนที่รู้จักในเมืองหรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่รถกว้างว่างเปล่าก็ก่อให้เกิดชุมชนแออัดสภาพแวดล้อมไม่เอื้อก่อให้เกิดปัญหาในเขตเมือง เจ็ด เชื้อชาติ ศาสนา และภาษา องค์ประกอบด้านนี้ทำให้ทราบว่าประชากรสามารถอยู่ร่วมกันอย่างหรือมีส่วนร่วมในตำแหน่งหน้าที่สังคมร่วมกันได้หรือไม่ มากหรือน้อยเพียงใด เพราะคนที่มีความแตกต่างเรื่องเชื้อชาติย่อมมีความแตกต่างด้านชาติพันธุ์ ศาสนาที่นับถือ และศาสนาที่ใช้สื่อสาร กลุ่มเชื้อชาติที่เดียวกันมักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และจะกีดกันรังเกียจกลุ่มเชื้อชาติอื่น โครงสร้างประชากร ลักษณะโครงสร้างประชากรซึ่งศึกษาจากองค์ประกอบด้านเพศ อายุ สถานภาพการสมรส การศึกษา เศรษฐกิจที่อยู่อาศัย เชื้อชาติ ศาสนา และภาษา ว่าในสังคมหนึ่งๆ มีลักษณะเป็นเช่นไร เช่น จำนวนประชากรเศรษฐกิจ เอ้ย จำนวนประชากรเพศชายสูงหรือเพศหญิงต่ำกว่าประชากรส่วนมากของสังคมอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ ระดับการศึกษา อาชีพ ส่วนมากของประชากรนั้น ซึ่งการกระจายตัวขององค์ประกอบดังกล่าว นิยมนำมาวิเคราะห์โดยสร้างประประชากรในรูปพีระมิดประชากร พีระมิดประชากร แบ่งออกเป็นสามลักษณะใหญ่ๆ ตามโครงสร้างทางอายุของประชากรดังนี้